สวัสดีครับสวัสดีครับ มาปกปกเสือให้เมืองเนาะพี่น้องเนาะ พอเสร็จหาจุด เครื่องกลางของกก เอาพับปกขึ้นมาปึ๊บ มันก็จะได้ศูนย์กลาง ได้ศูนย์กลางพอดี พอได้ปึ๊บ เอาก็มาคิดตรงนี้ เฮ็ดไปเรื่อยๆจังซี่ทุกปก ตอนนี้เป็นงานด่วนงานมาเมื่อคืนนี่ ห้าสิบตัว เป็นเสื้อโปโล วัดปลูก ศรัทธา ข้างนอกเนาะพี่น้อง สิมาเอามื้ออื่นตอนแลงท่านบ่ห้าสิบตัว บ่น่าทันนะผมว่า เสื้อสีเหลืองปกหนึ่งสองนี่
ได้ยินตั้งแต่เจอแรกคุณแม่ แม่เชื่อยังกระดอกกระเดียทีเดียวนี่เว้ย
ได้ยินแม่ก็ตอบแม่แน่บ้านเฮ็ดหยังอยู่ลูก
บ้านเล่นโทรศัพท์แม่บ่เบิ่งสิว่าบ้านเล่นโทรศัพท์อยู่ โอ้ยแล้วแม่ไม่ตุลาอย่างกับบ้านนี่เกิดบ้านได้เศร้าหรืออยู่นี่
แม่ว่าเสบานพาแม่ไปตลาดจะเข้าในลูกรถพยปือแล้วบ่อยู่
ไปตลาด สุเทือแม่คือไปเองอยู่ โอ้ยไม่อยากยังมื้อนี้หวะไปเอาเองโลด
บาดมากินข้าวกับแม่ก่อนลูกมานี่มานี่แม่เฮ็ดให้กินน้ำปลาจับไปได้นี่
ครับสำหรับคืนนี้ก็จบสำหรับเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแนะนำ
ไปบ่ค่อยอยากเลยแม่
ทุกช่องทางเนาะสวัสดีครับ
ฮัลโหลเธอ